อุด้งอุด้ง ตื่นยังไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวละ ไปป่ะ ไปไหม ไปเที่ยวไหม เดี๋ยวพี่แอมดูซิหมาง่วงนอนเหรอ ไหนหมาง่วงนอนเหรอคะ ไหนเอ้ยไหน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 เดี๋ยวนอนตรงนี้สิมาเร็วมาจริงๆมานอนตรงนี้ ลุกเร็วลุกลุกมานอนตรงนี้เร็วลุก ลุกเร็วลุก อุด้ง เอาวะ เออดังบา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  อุด้งจ๋าอุด้งง่วงมากเหรอ เช้าตื่นเช้าเหรอลูก อืม ไหนไปเอาเป็ดให้พี่แอมสิหนูมีเป็ดไหมเป็ดอยู่ไหนคะ ไปหยิบเป็ดมาดิเป็ดอยู่ไหน หยิบเป็ดให้พี่แอมสิเร็ว เว ไหว ไหว กัดผ้าเหรอ ฮะกัดผ้าเหรอ แกงเพียมเหรอ ฮะเหม็นแกงเพียมเหรอ ตรงนี้ วายหูปากเลยปากเหม็น หูปากเลยปากเหม็น จุดจุดที่หกจุดแปดเก้าสิบ